ลองมาดูริมนี้หน่อยครับ เผื่อมันจะมีตัวครับ พยายามตีให้เลยตรงที่เราจะ คิดว่าจะมีตัวครับ พยายามตีให้เลยไว้ครับ อือหือกัดไปแล้ว อืม สองไม้โดนเลยครับ สองไม้โดนเลยครับ กะไม่มีผิดเลยครับว่าน่าจะมีตัว เพราะน้ำมันขึ้นใหม่ๆปลามัน ปลามันน่าจะรอแล้วครับ น่าจะรออยู่ตรง โอ้ย ย้อนแสง ปลามันน่าจะรออยู่ตรงช่องน้ำ น้ำ น้ำทิ้งครับ นี่ครับ เป็นปลาช่อนน้อยครับ สักขีดสองขีด กัดเป็นยักษ์ยางแก้คันนะครับ สีส้ม ยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับ กับยักษ์ยาง สุดยอดมากๆครับ ขอบคุณครับ